เลิกให้รู้แล้วรู้รอดสื่อปูด เดเคอาส่อแขวนถุงมือ ถ้าไม่มีข้อเสนอจากทีมใหญ่ เดอะการ์เดียน สื่อดังในประเทศอังกฤษรายงานว่า ดาบิด เดเคอา อดีตนายทวารแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ อาจเลือกแขวนถุงมือเลิกเล่นฟุตบอลอาชีพไปเลย หากยังไม่มีข้อเสนอจากสโมสรชั้นนำยื่นเข้ามาให้พิจารณาหลังเจ้าตัวหมดสัญญากับผีแดงหลังจบฤดูกาลที่แล้ว และยังไม่มีต้นสังกัดอย่างเป็นทางการในเวลานี้ สื่อดังแดนผู้ดีระบุว่ามือกาววัย 32 ปี ซึ่งไม่สามารถตกลงสัญญาฉบับใหม่กับแมนยูไนเต็ดได้ และต้องอำลาผีแดงในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา หลังเฝ้าเสาในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดมานานถึง 12 ปี 545 นัด และจนถึงเวลานี้ เจ้าตัวยังไม่มีต้นสังกัดใหม่ และยังคงต้องซ้อมเดี่ยวด้วยตัวเองเพื่อรักษาความฟิต อย่างไรก็ตามมีรายงานว่าเดเคอาซึ่งรับค่าเหนื่อยกับผีแดงถึงสัปดาห์ละ 375,000 ปอนด์นั้น มีเงื่อนไขว่าต้องการอยู่กับทีมที่มีลุ้นแชมป์รายการหลักๆเท่านั้น ซึ่งหากเวลาผ่านไปยังไม่มีข้อเสนอจากสโมสรแบบที่ต้องการเข้ามา เจ้าตัวอาจเลือกที่จะแขวนถุงมือเลิกเล่นฟุตบอลอาชีพให้รู้แล้วรู้รอดไปเลย ขอขอบคุณภาพและแหล่งข้อมูลข่าว Daily News ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ